สวัสดีครับ ผมช่างอัฐวาซาบินะครับ วันนี้พามาซ่อมฝาสูบนะครับ PCX 150 นะครับ ก็รายการก็จะมีเปลี่ยนหลอดนะครับ เปลี่ยนหลอด แล้วก็เคลียร์บาร์วาล์วเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าหลอดมันหลวมนะครับรถ ควันขาวนะครับ น้ำมันเครื่องเกือบแห้งมา หลอดมันโยกได้นะครับ อันนี้ตามที่จริง ID ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ แต่ไอเตียนโยกเยอะ นะครับ เห็นไหม แต่ลูกค้าต้องการให้มันจบๆใช้งานนานๆเลยนะครับ เพราะว่าได้รื้อแล้วก็อยากทำใหม่ไปเลย โอเคจัดให้ ก็เปลี่ยนวาล์วด้วยนะครับ วาล์วใช้ เป็นแท้นะครับ อันนี้เป็นวาล์วแท้เบิกเลย นะครับ แท้นะครับวาล์วนะครับ สมมติอะไรฝาแนะนำเป็นแท้ไปเลยนะครับ แต่ถามว่าของเกรดก็ใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่งบเรานะครับ แล้วแต่ความสะดวกของเราแล้วกัน นะครับ ผมไม่ได้ซีเรียสนะครับ ถืออะไรมาให้ทำหรือว่า เอาที่ร้านนะครับ ก็มีหลายเกรดให้เลือกเหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่งบด้วยนะครับ ก็ทำให้หมดเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ตีหลอดวาล์วออกก่อนนะครับ ตีหลอดวาล์วออกนะครับ ใส่ที่ตีหลอดนะครับ มีหลายคนนะครับ ถามเรื่องตีหลอดนะที่ตีหลอดเนี่ยมาจากไหนนะครับ ก็ สั่งเอานะครับ สั่งเอาตามแอปตามอะไรทั่วไปนะครับ สั่งเอาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาพวกเนี่ยมากลึงก็ได้ แต่ตัวนี้จะแข็งดีดีกว่านะครับนี่ นะครับเหล็กเสาบ้านนะครับ ก็ที่ผมมีจำหน่ายไหมก็มีนะครับ แต่ว่ามีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ ก็มีแค่พอแบ่งนะครับ ขออนุญาตไทเท้า เหยียบนะครับ ก็ใส่เข้าไปแล้วก็ตีออกได้เลย ออกมาแล้วนะครับนี่หน้าตาของหลอดวาล์วนะครับ เห็นไหม ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดตัวใหม่ นี่ความยาวทุกอย่างเท่ากันนะครับ เท่ากัน <coughs> ตีมาแล้วนะครับเดี๋ยวใส่หลอดตัวใหม่ให้ดูเลย นะครับปึ๊บ นี่ ตีมาแล้ว นะครับ ก็ใส่ที่ตีหลอดเหมือนกันนะครับ ตัวใหม่ ปึ๊บ แน่นหน่อยนะครับ ตัวนี้ทำไว้เองนะครับ มันก็เลยจะแน่นๆฟิตๆนะครับ ก็น้ำมันเครื่องนะครับ ใส่ที่ หลอดวาล์วสักหน่อยนะครับ ให้มันลื่นๆนะครับ แล้วก็ในรูของฝานะครับ ก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ตีเข้าได้เลยนะครับ หลอดของผมจะแน่นกว่าหน่อยนะครับเพราะว่ามันคนละไซส์กันกับตัวนั้นเลย เช็คหลังหลอดนะครับเพราะว่าไม่มีกิ๊บล็อกลองไม่มีกิ๊บล็อกล็อกไว้นะครับ โอเคนะครับได้มาตรฐานแล้วนะครับระยะนี้ถือว่าเป็นระยะเดิม standard ของมันนะครับ ก็เช็คดูว่าเนี่ยเราตีออกมาปุ๊บมีเศษมีเนียมไหมนะครับมีเศษมีเนียมที่ติดกับหลอดออกมาไหมนะครับ เนี่ย ถ้ามันติดออกมาแสดงว่าเราตีหลอดเนี่ยไม่ดีนะครับตีหลอด ดันเศษมีเนียมออกมานะครับตีปีนนะครับตีปีน โอเคอีกตัวหนึ่งเป็นไอเสียผมมาทำให้ดูแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนการ reamer เลยแล้วก็ จะไป ปาดบ่าเลยนะครับจะได้ไม่นานนะครับทำให้ดูอย่างละตัวก็พอนะครับไปกันเลยนะครับ วิธีการซ่อมนะครับไป มาถึงขั้นตอนการ reamer หลอดนะครับทีนี้เราจะ reamer นะครับ เพราะว่าวาล์วเนี่ยมันยังจะใส่ไม่ได้นะครับนี่ ใส่ไม่ได้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมา reamer กัน ก็ 4.96 ก่อนนะครับเริ่มเบอร์แรก ล็อกสว่าน ก็จะ reamer บนสว่านแท่นให้ดูยังไม่ได้ rim ให้ดูเลยนะครับ ก็ทำเหมือนกันนี่แหละแค่เราจับฝาแทนนะครับ แทงลงไป แทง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  ปึ๊บ ริมไปพร้อมๆกันเลยทั้งไอดีเสีย ปึ๊บ ใส่วาล์วดูว่าใส่ได้หรือยังนะครับ ไอเสียใส่ได้แบบฟิตๆนะครับฟิตๆ เช็คกันมีอะไรติดหลอดไหมนะครับ เพราะบางทีมีเศษนะครับถ้าเรายังริมต่อไปมันอาจจะรวมก็ได้ ขอริมอีกรอบหนึ่ง เผื่อมีอะไรติด ได้แล้วนะครับ อันนี้ถ้ามันแน่นผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปเก็บรายละเอียดมันก็จะลื่นกว่านี้ เพราะเดี๋ยวมันไปโดนแกนปาดมันก็จะ ลื่นกว่านี้หน่อยนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับไปเดี๋ยวมาดูตอนปาดนะครับว่ามันจะ ลื่นขึ้นมาไหมไปกันเลย อันนี้เสร็จแล้วครับ ที่เราเปลี่ยนหลอดไปแล้วก็ปาดบ่าวาล์วไปนะครับ วาล์วแท้นะครับ นี่หลอดแน่นๆนะครับ งานก็ประมาณนี้เลยนะครับไปถึงก็ไม่ต้องบดวาล์วครับล้างประกอบได้เลย นะครับงานที่นี่นะครับ วาล์วแท้มันตำแหน่งมันแม่นอยู่แล้วนะครับหน้า45มันดีแล้วนะครับแม่นอยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องไปบดแต่ถ้าเป็นวาล์วเทียมหรือวาล์วเก่ามันต้องไม่บดนะครับเพราะว่ามันจะซึมนะครับประมาณนี้ครับเจ้าก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างอัฐ วาซาบิไว้นะครับ เดี๋ยวจะนำพาความรู้มาให้นะครับสำหรับคนที่อยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ